อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะแดดล่มลมตกมี เอ่อมาถ่ายทำคลิปครับด่วนๆเลยครับผมเอ่อบังเอิญทรัพย์ชิ้นเนี้ยเป็นของคุณแม่เนาะเอ่อเมื่อกี้นี้ผมได้มีการพูดคุยคุณแม่เนี่ย อ่าคุณแม่เป็นข้าราชการเกษียณเป็นครูเนี่ยแหละฮะแล้วก็คุณแม่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอ่าทีนี้ท่านก็เอ่อต้องการให้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับบ้านของท่านเนี่ยเพราะว่าบ้านเนี่ยเอ่อไม่มีคนอยู่เนาะก็ปล่อยเอ่อขายตามสภาพเนี่ยนะฮะ แล้วก็บ้านถามว่าดียังไงติดถนนลาดยางผมอยู่ที่บ้านสันนานะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นท้องไร่ท้องนาเนี่ยวิวดีเลยแล้วบ้านหันหน้าไปไปทางทิศตะวันออก เนี่ยฝั่งนี้เลยนะ ตรงนี้มีต้นตาลเนี่ยบ้านเนี่ยตั้งแต่แนวเขตนี้เลยนะตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านนะฮะแล้วเข้าไปนี่ก็จะมีหมู่บ้านอีกเออความกว้างของหน้าแปลงเนี่ยนะผมลองวัดดูแล้วเนี่ยเก้าสิบห้าเมตรนะเพื่อนนะ อ่าแล้วบ้านอยู่ด้านในบ้านขายตามสภาพนะฮะ อ่าแล้วเอ่อราคาอ่าคุณแม่เปิดไว้ที่สี่ล้านนะฮะ เนื้อที่ทั้งหมดหกไร่หนึ่งงานยี่สิบเก้าตารางวานะฮะเออหารออกมาเนี่ยมันตกไร่หนึ่งประมาณนะฮะหกแสนหกนะเพื่อนนะอันนี้เป็นประตูทางเข้าความกว้างเนี่ยห้าเมตรนะอันนี้รถผมจอดอยู่ด้านในเนี่ยนะฮะ แล้วก็แปลงที่ดินนู่นยาวไปถึงตรงนู้นเลยขวามือเนี่ยจะเป็นเอ่อเพื่อนบ้านนะฮะรู้สึกว่าจะปลูกเป็นบ้านนอร์ดิกเป็นสไตล์อังกฤษเลย เนี่ยนะฮะมีแนวรั้วยาวมานี่เลยฮะ กว้างเอ่อ เก้าสิบห้าเมตรนะเพื่อนนะ หน้าแปลงแล้วก็แปลงที่ดินอยู่ด้านในเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้าน บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะเพื่อนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ยาวมาถึงตรงนี้เลยแปลงที่ดิน เนื้อที่ทั้งหมด หกไร่กว่าเลยนะเพื่อนนะ เนื้อที่เยอะมากๆเลยแล้วอยู่ ใจกลางเมืองอำเภอป่าซางเลยนะเพื่อนนะเนี่ยแนวเขตแล้วก็หมุดอยู่ตรงนี้อันนี้จะเป็นของเพื่อนบ้านฝั่งนี้เป็นบ้านนอร์ดิกเห็นไหม อ่าแล้วก็ตรงนี้ออกไปที่การไฟฟ้าประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เมตรเองแล้วตรงนี้จะเป็นทุ่งนา เห็นไหมเนี่ยพระอาทิตย์ไปตกด้านหลังเห็นไหมครับ อ่าแสงมันจะแยงตาหน่อยนะพระอาทิตย์โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของแปลงที่ดินแล้วก็ในส่วนของบ้านเนาะเออบ้านขายตามสภาพนะเพื่อนนะ เออบ้านเอ่อที่ผมเข้าไปดูเนี่ยทั้งหมดสองห้องนอนสองห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะฮะ โอเค นี่ อยู่ใจกลางอำเภอป่าซางเลยเพื่อนๆสาเหตุในการขายเนื่องจากคุณแม่อายุเยอะแล้วไม่มีเวลาดูแลแล้วก็หญ้าเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นเยอะมากๆเลยคุณแม่บอกว่าฉันมาจ้างเขาตัดเนี่ยเป็นหมื่นถึงเวลาฝนมันลงหญ้ามันก็รกอยู่ดีแต่ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนมีความสนใจเดี๋ยวคุณแม่ท่านก็จัดการให้น่ะ เนี่ยนะฮะหญ้ามันก็จะรกหน่อยแล้วก็บ้านอยู่ฝั่งนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของบ้านย้ำอีกครั้งนึงนะเพื่อนนะบ้านขายตามสภาพนะฮะ นี่ลักษณะบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของบ้านกัน เอ่อตรงนี้เป็นไม้จริงนะตรงนี้จะเป็นไม้ ไม้เอ่อผสมตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นไม้ฝาเชื้อรา แล้วก็จะมีห้องนอนที่หนึ่งแล้วก็ห้องนอนที่สองแล้วก็ติดตั้ง มุ้งลวดแล้วเรียบร้อย อ่าในส่วนของ ห้องนอนที่หนึ่ง สามคูณสี่เมตรนะเพื่อนนะ เนี่ยนะสามคูณสี่เมตรแล้วก็มีห้องน้ำในตัว อ่าไฟมันไม่ติดนะเพื่อนนะต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่าฝั่งนี้แล้วก็มีห้องน้ำ ฝั่งนี้เลยห้องน้ำสามเมตรคูณหนึ่งเมตรนะเพื่อนนะ มันจะมืดหน่อยนะเนี่ยนะฮะ แล้วก็บ้านก็ ขายตามสภาพนะต้องมาปรับปรุงรีโนเวทนะแล้วด้านบนจะเป็นฝ้าทีบาร์ อ่าความสูงจากพื้นขึ้นเพดานเนี่ยอยู่ที่สามเมตรนะฮะ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งนะเพื่อนนะ ส่วนห้องนอนที่สอง สามจุดเจ็ดคูณสามเมตรนะฮะอ่าฝั่งนี้เลยห้องนอนที่สอง อันนี้เป็นไม้จริงนะครับนี่ไม่ใช่ไม้ฝาเชื้อรานะ อันนี้ สามจุดเจ็ดคูณสามเมตรเนี่ยนะฝั่งนี้เลย ก็ติดตั้งอ่ามุ้งลวดแล้วเรียบร้อยเห็นไหม ด้านบนก็จะเป็นฝ้าทีบาร์ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ เนี่ยต้องมาปรับปรุงรีโนเวทนะเพื่อนๆนะ ห้องน้ำนี่เท่ากันเลยนะสามเมตรคูณเอ่อเมตรหนึ่งเมตรนะฮะ เนี่ยห้องน้ำเนี่ยก็จะประมาณนี้เห็นไหมมันจะมืดหน่อยนะ เออบังเอิญไฟไม่ติดนะ เนี่ยก็บ้านก็จะประมาณนี้ทีนี้เราไปดูในส่วนของห้องครัว แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นไม้ระแนงเนี่ยเอามาไขว้กันเนี่ยลักษณะเนี้ยเห็นไหมฮะ อันนี้ห้องครัวก็อยู่ตรงนี้ นี่ฝั่งนี้กระเบื้องที่เลือกใช้เนี่ยเจ้าของเลือกใช้สามสิบคูณสามสิบนะเพื่อนนะกระเบื้อง เนี่ยนะฮะตรงนี้เป็นห้องครัว อ่ามีการก่อพร้อมขึ้นมา เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีซิงค์ตรงนี้ อ่าในส่วนของ เอ่อห้องครัว อ่าสามเมตรคูณแปดสิบเซนนะเนี่ยยาวมานี่เลยฮะสามเมตร แล้วจากตรงนู้นมานี่แปดสิบเซนแล้วก็มีห้องเก็บของอ่าเอ่อเอ่อที่เก็บของไม่ใช่ห้องเก็บของที่เก็บของโทษทีแล้วก็จะมีห้องน้ำฝั่งนี้เพื่อนเนี่ยตรงเนี้ย มีห้องน้ำนอกบ้าน ห้องน้ำนอกบ้าน หนึ่งจุดเจ็ดคูณหนึ่งจุดแปด เมตรนะฮะเนี่ยห้องน้ำนอกบ้านเห็นไหมก็ถ้าเพื่อนสนใจก็ต้องมาปรับปรุงรีโนเวท ฝั่งนี้เดิมลูกชายของคุณแม่ก็จะทำเป็นร้านอาหารอ่าเพราะฉะนั้นบ่อที่ขุดไปเนี่ยก็ไม่ลึกมากเนี่ย เนี่ยก็จะประมาณนี้ก็น่าจะประมาณสองเมตรได้นะครับขุดลงไป อ่ามันก็เก็บน้ำไม่อยู่เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตื้นมากๆเลยถ้าขุดลึกไปกว่านี้ผมว่าน่าจะเก็บน้ำอยู่นะ แล้วก็แนวรั้วเนี่ยจากเพื่อนบ้านนะยาวไปเลยนะฮะ เห็นไหมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเดินชมสวนด้านในกันครับเพื่อน อันนี้ในส่วนของบ้านเรียบร้อยนะฮะก็ติดถนนลาดยางแล้วบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนส่วนเอ่อ ผลไม้บางต้นเนี่ยมันตายมันตายเนื่องจากคุณแม่ไม่มีเวลาดูแลครับเพื่อนๆอ่าคุณแม่ท่านอายุเจ็ดสิบแล้วท่านเอ่อเมื่อกี้ผมได้มีโอกาสคุยกับท่านท่านก็บอกว่าเออท่านก็ไม่ไหวแล้วลูกๆเนี่ยก็ไปทำงานต่างจังหวัดกันหมดเลย อ่าไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ อ่าที่เอ่อป่าซางเนี่ยคุณแม่อยู่คนเดียวนะฮะ อ่าแล้วก็ แนวรั้วก็นู่นน่ะไปถึงเอ่อเขต เขตแนวเนี่ยเขตเพื่อนบ้านนะฮะยาวมานี่เลยนะเพื่อนนะ โอ้ลึกมากครับ แต่ที่เนี่ยเจาะบาดาลไปแล้วนะฮะบาดาลนี่คุณแม่บอกว่าเจาะประมาณ เอ่อลึกประมาณร้อยเมตรเลยนะจนกว่าจะเจอน้ำอ่ะเนี่ยจะมีติดตั้งสปริงเกอร์แล้วเห็นไหม นู่นแนวรั้วยาวไปนู่นเลย ปึ๊บไปถึงท้ายแปลงเลย เห็นไหม แสงมันจะแยงตาหน่อยนะพระอาทิตย์มาอยู่ด้านนี้พอดี ใจกลางเมืองในราคา หกแสนหกนี่ผมว่ามัน มันก็ไม่แพงมากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นใจกลางเมืองเพราะว่ามันดียังไงมันใกล้ศูนย์ราชการครับใกล้ศูนย์ราชการอ่าใกล้เอ่อที่ว่าการอำเภอใกล้สถานีตำรวจใกล้ตลาดสดใกล้ห้างโลตัสคือมันสะดวกไปหมดเลยแล้วก็ใกล้การไฟฟ้าด้วย อยู่ไม่ไกลแล้วใกล้ตลาดสดป่าซางฮะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นมะม่วงนะแต่มะม่วงมันไม่ค่อยได้น้ำนะเพื่อนนะ เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บแล้วก็แนวรั้วเนี่ยตั้งแต่นี้เลยต้นมะพร้าวมาเลยฮะยาวมาเลย แล้วก็ท้ายแปลงนู้น ไปอีกไกลเลยฮะ ย้ำเนื้อที่อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่หนึ่งงานยี่สิบเก้าตารางวานะ ราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่สี่ล้านนะฮะส่วนค่าโอนนั้นคนละครึ่งนะฮะ นี่มะม่วงมะม่วงก็มีหลายสายพันธุ์นะ เนี่ยเนื่องจากว่ามันขาดน้ำไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมก็คือเออมันก็จะมีการตายบ้างอ่ะเพราะว่าไม่มีคนมาให้น้ำเขาไม่ให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ไม่รอดครับอันนี้ก็เป็นชมพู่เห็นไหม เนี่ยผลไม้ในแปลงเยอะอยู่นะ อ่าแต่ขาดคนดูแลครับบอกตรงเลยว่าขาดคนดูแล เนี่ยแต่ ท่อน้ำเนี่ยเจ้าของได้มีการเดินท่อน้ำแล้วก็ติดตั้งสปริงเกอร์ไว้แล้วแล้วบาดาลเนี่ยเจาะไว้แล้วฮะ อ่ะพาเดินมาชมในส่วนท้ายแปลงครับ เออตรงนี้จะเป็นการเจาะบาดาลแล้วก็ด้านบนจะมีถังเก็บน้ำด้านบนเห็นไหม แล้วก็ เอ่อตรงนี้ คุณแม่บอกว่าเมื่อก่อนนะเป็นบ้านพักคนงานทีนี้พอไม่มีคนงานมันก็รกร้างว่างเปล่ามันก็ผุไปตามกาลเวลาเนาะส่วนบาดาลที่เจาะไว้ก็อยู่ตรงนี้ อ่าก็คือเอ่อสามารถสับสวิตช์เนี่ยแล้วก็ใช้งานได้เลยตรงนี้เนี่ยนะฮะ มีการเจาะ submerse แล้วเรียบร้อย อันนี้สภาพบ้านเนี่ยฮะ มันก็จะผุพังไปตามกาลเวลา เห็นไหม อันเนี้ยก็จะประมาณนี้ เมื่อก่อนเป็นบ้านพักคนงาน แล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นในส่วนของห้องน้ำอ่าแล้วตรงนี้ก็ท้ายแปลงเนี่ยนะฮะมีมีหลักเขตมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะ เนี่ยนะฮะ ตามแนวรั้วมาเลยครับ ปึ๊บเนี่ยจะมีเสาอยู่เนี่ยยาวมานี่เลย เนี่ยฮะแล้วก็ตรงขึ้นไปนู้น ก็จะสุดท้ายแปลงละ อันนี้ก็เป็นเรือนพักคนงานเนี่ยนะฮะเห็นไหม เออคุณแม่ท่านอยู่คนเดียวนะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็เออบ้านไม่ได้มีประวัติอ่าเสียหายอะไรนะบ้านก็เออถือว่าท่านเพื่อนสนใจก็ต้องมาปรับปรุงรีโนเวทซะหน่อย เนี่ยนะฮะ นี่ เป็นเรือนพักคนงาน แล้วก็ ตรงนี้ก็มะม่วงผลไม้แถวนี้คือปกติแล้วเออไม่ได้น้ำมันก็จะเงี้ยบางทีมันก็แคะแกนบ้างนะอันนี้แนวรั้วยาวมาเลย เนี่ยมาสุดท้ายแปลงตรงนี้เพื่อน นี่มาสุดท้ายแปลงตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านผมดูจากเพื่อนบ้านแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมีแนวรั้ว ปึ๊บไปนู่นเห็นไหม อ่าโอเคนะครับผม ก็สนามเพื่อนที่มีความสนใจก็ยกหูเนาะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่เนาะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยแล้วผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนนะการขายของผมเนี่ยผมจะขายเนี่ยราคาเจ้าของผมไม่ได้บวกแต่อย่างใดนะ เจ้าของทรัพย์แจ้งราคาไหนมาผมก็ขายในราคานั้นเลยส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณนะฮะสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus เนาะถ้าเพื่อนสนใจผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็สามารถยกหูขอรายละเอียดจากพี่ประกิตได้เลยเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะฮะเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์หลักในการสนับสนุนช่องของผมเนี่ยนะฮะโอเคครับผม